แบบนี้ปลามันสิกินเบ็ดข่อยบ่ ไล่อ้อมหน้าอ้อมหลังปานนี้ เรือประมาณ 20 ลำนะครับ พุ้นล่ะ เข้าซุ่มเบิดละบาดนี้ ปลาก็ได้ มันสิมากินเบ็ดบ่บู้แล้ว ตื่น แม่มานี่ ตื่นบักกะดิ่งแล่นมากินเบ็ดเด้อปลาเอ้ย อย่าสิแล่นไปลี้เด้อ มันสิไปทางใดล่ะบัดนี้
มันแต่เก่านั่งอยู่นี่มันก็นั่งผ่านรถมานี่เด้ มันของเด้ ที่บ้านสิ
มันตื่นบักทรงล่างเขาเจ้าแล้วพุ่น
ว่านี่ไหม มันของวะ
บ่ มันสิไปทางใดล่ะบาด ไล่คักไล่แน่ปะนี่
พุ่นแล้วอีกชั่วโมงแล้วแต่สิกลับขึ้นมากินเนี่ย ก็คนเฮียแล่นมานั่นแล้วเลย เฮียแล่นผ่าน
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 12 ซุ่มนับบ่ได้อีก 10
เบิ่งมื้อแลงมันล่างเบี้ยบ้านมัน เนี่ยแล่นแข่งกันอยู่
ไล่คู่มื้อคู่มื้อมันยังบ่แล้วปลาก็ได้ ของแล้ว ของแล้ว ของปลา ของหิน
อ้อยเหียนเลยบ่ได้อ้อย
หมดแล้ว
ปลาใหญ่ขึ้นมาพี่ก่อน
บัว มิดซีรีส์มานั่งอยู่นี่บ่มีปลาบ่อนจักเที่ย
เงียบ ตีไปหัวตอน
หมดแล้ว มันขวางหมดเอาปลานั่น
อ๋อไม่ ไรบ่ถืออะไรอยู่ ไรไปทักทึกไปนี่ มานี่ละ3 โล ปลาบึก 3 โล 2 ที่ตะก้อนนี่แหละ
อยู่ไส
ฮะ
อยู่ไส
นี่
ปลาบึกอ่ะ
แม่น รุ่นมากมือก้อนสิไปสีเกียรติเอาขึ้นบ่ได้ รอบหมุนบ่เขาฮะ มาแล้ว
คือนี่ได้เมื่อวานนี่ได้เขียด20 กว่าตัว
หืม กูกิริตบ่ได้ว่าผมมักกิริต เพื่อนมันไปชอบมังปลาไฟข่อยผู้เดียวไปใส่ผู้ก็หาไปเห็นเอาไฟนั่นไปปวดตาว่าซั่น แย่งแล้วให้พวกนี้มันป่า ปลาพอ10 กว่าตัว รอบหมุนพวกเขาไหมนี่ เปิดข้าเก็บของลงเหี้ยอยู่เอาเหี้ยทั้งอันเอาดางไปลอยขึ้นมาสิปวด มันกินจนของละ หมก
นั่นเม็ดส้มกินนะ
อ๋อมันก็กินห้ำกิน
น้
น้ำปังนี่แหละ
ำมันห้ำใส่นั่นเลยดิ
ใส่ตะกร้อไหม
มันได้เสียเม็ดส้ม
เดี๋ยว มันก็มาดูดเนี่ยอยู่ตะกร้อพวกมันก็เข้าปากมัน เพราะฉะนั้นเราใส่เสียบเนี่ยเย็นพวกเอ็กเกียแล้วไม่ได้กินเนี่ยเย็นเนาะ ในวันนั้นในวันประพันธ์
เอามันไหนวะ
ร้านอันตัว3 โลนี่ ไปดังอยู่พุ่น เบื้องทางหลังเบ็ด มันก็บ่ฮู้จักนะว่าปลากิน เอากินมันผู้แลจังซี่ว่าแล้วบ่กันเบ็ดปุกนุ่มๆอยู่ บ่ได้เปิดหน้าหรอก ไว้ผมไปมันดึงตามที่เทียได้ล่ะผู้
มีบ่หลัง
โอ้ย
ผู้ใดบ่เนี่ยผู้ใดบ่หลาย